สวัสดีทุกๆคนนะเจ้าวันนี้ ยายหนาก็จะมาตัดกล้วยจ้ะ
ยังอ่ะ
แก่แล้ว พี่เคาะดูดู
อืมอะไรเดี๋ยวไม่รู้เนาะ นี่เราเขาจะหาชุดคาเคียว ไปดู ถ้าหาปากยังไงกับปากนี่มันเตะ เอาเลยเนี่ย
เอาเลย
อุ้ยไม่จะรับไหวหรอ
ไม่ไหวแล้ว
จะรับไหว
เอาไม่เอาตั้งขาก่อนเป็นไร
หาตรง
ตั้งขาให้มันดีๆมันก็โงยเลย ตั้งฉากให้มันดีๆเผื่อต้นกล้วยมันล่มเรา ไปเมื่อต้นกล้วยเมื่อทั้งขนเนี่ยทีนี้ อู้คุณเห็นมะม่วงหนูนี่นั่นสามลูกนั่น
ไหน
นั่น
พยายาม
ลูกใหญ่นั่น
พยายามลดน้ำมัน มันปี๊ดหนักของแม่น่ะ
แก้วขมิ้น ทำไมมึง กระบ้านคือไม่เห็นได้
ทำไมมาดอกใส่ก็ต่ำข้างบนก็ดอกอีกนะ
ทำไมข้างบ้านฉันไม่เห็นมัน นั่นมะม่วงฉันน่ะม่วงงวงช่าง แดงๆโอ้มองไม่เห็นในกล้อง
เด็กน้อยเราอร่อย ส่วนโอ๊กเรา
นะ ไปไหนมดเด็กหน่อย
โอ้โอ้โอ้อยู่ในห้อง ใครมา
แกงอ่อน ของน้าเบน
เพราะว่านี่ออก จับมันได้โอ้มัน
ช่วยยายดู
ไหน
จับกล้วยจับบันได
ไม่พูด
จับกล้วยจะจับคนหรือจับกล้วย
จับ ลูกเลย
<laughs> จับบันไดเลยจับกล้วย
จับกล้วย
แหนมอยู่
จับกล้วยอ่ะจับกล้วยช่วยยายจับกล้วย
เออ
เขาต้องจับยังไง
ต้องไปเดี๋ยว เดี๋ยวฝานี่ออกก่อน
กูเป็นคนตัดเองดีกว่ามั้งยายจับกล้วย
เดี๋ยวฝานี่ออกก่อนมันโอบก่อน เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน ตัดกล้วยหอมทองแล้ว อืม เดี๋ยวให้มันโอบไปหน่อยๆเด้อ แล้วยายเสียไปนี่
ยังเดี๋ยวพรุ่งยายมาจับดีกว่ามั้ง
เดี๋ยว
พอพอ อ๋อจะสูงไหวเนี่ย
เอา
เอาเอาเอา
เราทำยังไง
โอ้โอ้มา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  แทนที่จะตัดตรงนี้
เอาตัดเอาตัดละมันสวยแล้วเอา
เอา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 
อืม
โอ้ยรุ่นโอ้ย
วางดีๆมันจะข้ามลูก
อย่างใหญ่เลย
เอาตัวนี้นะเอาอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยาย
นัด
เอาฟางมาใส่
อือหือ อุ้ยฮัก
มันนัด
ดากมันหัก
อันนี้มีแค่สี่ลูกเองนะ
อืม
ต้นแรกต้นแรกเนาะ
แน่เลย
มีหกลูกนี่
ตีอะไรวะ
มีหกลูกแล้วนี่
สีอะไร รัชดาพร
ก็ได้ลูกมันที่ ก็พยุงอ่ะ
อ่ะพยุง ตัดยังไงเลยเนี่ย โอ้เขาก็ขายเป็นกิโลอย่างเงี้ยเลยเขาทำอย่างเงี้ยเลย เขาทำเป็นกิโลเขาขายอย่างเงี้ยไหมเขาทำอย่างเงี้ยเลย
เอากินซะเลย
เขาเอาทั้งขวด อ่าฮัก
ก็กินดู ไม่เห็นในโทรทัศน์เขาเอาแค่สี่ลูกสี่ลูก
เขาขายเป็นลูกเลยไหม
อุ้ยทำไมจะถือได้ว่าลูกมันฉีกจะกิน
เอาเถือหัวมันก่อนนะ
เข้าไม่ได้เลย
เอาหัวมันออกนะตัดหัวออก
หัวไหน
นี่เองที่จับเอง
ทำไมมือจับอะเหรอ
เอาไปจับทำไมเราก็ค่อยหยัดอันนี้ อย่าง
ไก่ยังลูก
อย่าง
ที่เขาซุกคาเครือน่ะเหลืองเห็นไหมเนาะ
โอ้ยงามเลยหวีนะ กี่บาทขายกี่บาท
อุ้ย
สิบบาทพอ
ไม่รู้เลย
<laughs> โอ้ยงามกันนะ
เขาขายหกสิบบาท
กล้วยอะไรนะ
อืม
ในตลาดนะเขาขายหกสิบบาทแต่ว่าน้อยตัวนี้ อันนี้ขายหกสิบนี่ขายง่ายเลยเนาะมันใหญ่เนาะ
ขายได้นี่
ใช้ได้นี้บ้านนอก
กล้วยหอมทองเปลือกบางหวานหอม
จริงไหมนะ
มันมีสองอย่างอันหนึ่งเปลือกหนาไม่อร่อย
จริงไหมนะเคยกิน
จริงไหมนะ
นี่เปลือกบางเออ
ไหมนะ
เคยกินหรือยัง
ได้กินแล้วได้กินแล้วถึงถึงบอกได้
เคยกินไหมนะ
สรรพคุณ มันแตกข้างนั้นนะหมดราคาหมดแล้ว
อะไร
นี่นี่ราคาหมด
อ้าว
หกสิบบาทไม่ได้
ราคาตกเลย อืมอุตส่าห์ปาดหัวขวนมันยังแตกได้นะนี่
เออ นี่นะเขาอันนั้นคุ้มมากเลย
มันแตกตั้งนานแล้วไง
เขาเอาไอ้ถุงคุ้มมันจะได้ไม่แตก
เอาฟางแล้วเอาก้นก่อนโอ้ย
ทำไม
อันนี้มันก็คืององอเนาะ
โอ้ยอันนี้มันงองอได้ยังไงกันวะ เอาไม่ได้เลยวะ
คว่ำตูดสิ
คว่ำคว่ำ
คว่ำไม่ได้นี่มันพัง
นี่ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ก่อนเลย ตัดให้หัวมันยาวๆไปก่อนแล้วค่อยแยกมาตัดทีหลัง
นี่นี่
เออ
อืมเขาช่องนี้ได้เลยนี่
เออตัดเออ
เขาด้วยมันจะเล่าไหม เขาบ่อยตัดขวนสิบือมันออก
เขาห่อเขาต้องห่อไม่ให้มันแตกเห็นเขาห่อ
เขาจะเอาห่อของเขา จะเอาของเรา
ก็เมืองนอกก็ห่อพลาสติกสีส้มๆสีอะไรฟ้าๆเออตัดอย่างนั้นแหละ
แต่อันนี้สวย
สวยมากเลย
ไม่มีรอยมีรอยตำหนิไหม
หกสิบบาทจะควมมาเลยเนี่ยนี่
โอ้ ยหกสิบบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบสี่ลูก
หืมหกสิบบาทตะกวมมับ
ของเขาหน่อยกว่านี้
อันนี้ทำไมโคตรๆเหล่าหมดราคาแล้วเนี่ย
มันเป็นของมันเองเอาไว้ตรงไหน
เอาวันนั้นแหละ
ไว้ข้างนอกก่อนก็ได้หรอก
เอาสาวฟางมาลอง เอาเอาฟางออกไม่แม่วางจังหน่อยดู